Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOUCHZA Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถ Suzuki GSX S1000 คันนี้นะครับ ว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ
Okay.
นี่เลยฮะ GSX S1000 นะครับ โอเค เรามาไล่จากด้านหน้าเลยนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะ เริ่มจากด้านบนกันเลยด้านบนจะเป็นชิวหน้าทรงพุอินะครับ ชิวหน้าทรงพุอิแล้วก็อันนี้เลยปั๊มเบรกปั๊มบนนะฮะเป็นนิชินนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเดิมติดมากับรถเลยกระจกปลายแฮนด์เป็น Racing Boy นะครับทรง CRG ส่วนแฮนด์นะครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์แต่งนะครับแฮนด์แต่งตัวนี้จะเป็นแฮนด์แต่ง Renthal Fat Bar นะฮะที่แถมมาให้กับศูนย์เลยนะฮะอันนี้ก็น็อตแผงคอไทเทเนียมนะครับลงมาข้างล่างครับ ข้างล่างนี้นะฮะนี่เราก็ไล่น็อตเลดไปนะฮะเลดนะฮะอันนี้นะครับไฮไลท์ของเราปั๊มเบรก Brembo นะครับ เป็นของแต่งมาจากศูนย์เลยนะฮะอันนี้ผมไปแต้มสีแดงมาเพื่อให้มันดูเด่นขึ้นนะครับแล้วต่อมาก็คือน็อตไทเทจานเบรกน็อตจานนะฮะสองข้างเลย แล้วก็ข้างในนี้ จะเป็นกาดหม้อน้ำของเลออนนะครับ ของติดรถที่ต้องมีกับรถทุกคันเลยนะฮะต้องใส่ไว้นะครับกันรอยหม้อน้ำบุบนะฮะโอเคชิ้นต่อมาครับกลางรถจะเป็นการล้มข้าง การล้มแต่ไม่การรถล้มนะ แล้วก็มาข้างบนตรงนี้ จะเป็นกันรอยฝาถังคาร์บอนของวูดนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกันรอยถังสติ๊กเกอร์กันรอยถังนะครับและต่อมาก็คือครอบเบาะหลัง เอาเบาะหลังแต่งนะ Spoon เกียร์หุ้มเกียร์นะครับ อันนี้ อ๋อ นี่เลย ลืม ท้ายแต่งของ MAD นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟท้าย ไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ ของอะไรจำไม่ได้นะ ลืมละ ส่วนล้อของเราก็เราจะทำเป็นสีทองทองเกลนะฮะ ทองเกลสปีดนะครับ มันจะออกจืดๆหน่อยนะ ดูรอบๆรถกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อรถคันนี้นะฮะว่าลั่นแค่ไหน อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ ผมตัดแค่แคทออกไปนะครับ โอเค เอ้ย ตัดพักออกไปนะครับ โอเค เราไปฟังเสียงกันนะฮะ อ่ะถือกล้อง ดูหน้าจอนะฮะ
Engine
อันนี้เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ไฟเลี้ยวในตัว มันจะสวยอย่างนี้เลย เลยลืมไฟเลี้ยวเลย
เป็นระบบอะไร
อันนี้เป็น Easy Start นะครับ เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้กันเจอใหม่คลิปหน้านะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TOUCHZA Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ